Hi guys สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะ
เราต้องอยู่ในถ้ำเลยเหรอ
ใช่เราจะมาสุ่มนี่ เซียมซีมหาลัยซึ่ง เราจะหลับตาแล้วเราจะอธิษฐาน และอันนี้ก็คือเซียมซีแล้วเรามาดูกันว่าใครจะได้ไหนอะเริ่มจากคนแรกนะคะการ์ตูน
มันเริ่มจากพัดก่อน
อ่ะเอาพัดก่อน
เอาพัดถ้าพัดได้เลขเดิมอยากได้เลขเดิมอ่ะลงลง
อ่าเดี๋ยวเพิ่งดูนะ
รู้สึกว่าจะเป็นอันเดิม
โอเค ถ้าสมมุติว่ามันเป็นอันเดิมหลาย ๆ ครั้งอะก็คือเรา
แสดงว่าใช่แล้ว
อ่ะโอเค
โบด้วยไหมใช่โบป่ะ
ลงอ่ะ
คนที่รักใจใครแบบ
โอ้
เราอาจจะอยากกินหลายอะไรเกินไป
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ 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 เราคนสุดท้ายก็ได้ เอาลีก่อนอ่ะ
ไม่ต้องเก็บแกตัดแล้วสวย
อ่า ลงแล้ว
อ่ะยังไม่เห็น
โบแล้ว ว้าว ตัดแล้ว มันสวย มันสวย จริง ๆ มันมันรู้สึกสวย
อ่าไม่ลงด้วยนะคะ ไม่ลงน่าจะไม่ติด ลงเอ้ยลงแล้ว
เออ
ไม่เห็นดี
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็น
มาตาเราแล้วนะ
ครูมายัง
เอ้ยไม่เป็นไรลง อันนี้อันนี้ลงก่อน
เลือกเอาอันหนึ่งเลือกอัน เลือกอะไร
เออลงมา
อ่ะหนึ่ง
โอเคมาหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สอง
สาม
สาม
ได้เก้าอีกแล้วเหรอ
อ่าเดี๋ยว
จุฬาลงกรณ์
ได้สาม
ทีละคนทีละคน
อะไรอ่ะว่าอะไรรัก
ได้หนึ่งได้เป็นมอทักษิณ
เอ้ยก็ทักษิณนี่ฮะ
ทักษิณ
ทักษิณอะไรอ่ะ
มหาวิทยาลัยทักษิณ
จุ
อ่ะได้สงขลา
จุฬาค่ะ เราได้ขอนแก่นอีกแล้วสองรอบ เราได้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
พิงได้
ที่ไหน
อะไรอ่ะวลัยลักษณ์ก็คือที่สุราษฎร์
กรุงเทพ
วลัยลักษณ์ไม่ใช่สุราษฎร์
ไม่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 หมายถึงจุฬา
จุฬาลงกร
วิทยาเขตไหน
อันดับหนึ่งเลยนะ
ณ์วิทยาเขต ถ้าใกล้ๆเราก็ นี่ไง
โอ้ยอยากได้ผักปาก
สุราษฎร์โอเคค่ะทุกคนไปนะคะบ๊ายบาย